โยกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกับผมด้วยภาพผมเสกนะครับผม
ผมสินนะครับ
วันนี้นะครับมีร้านหนึ่งดังมากผมเห็นหลายๆคนไปถ่ายมากทีนี้เล่าที่มาที่ไปเขานิดนึงคือตอนแรกเขาเปิดอยู่แถวริมคลองใช่ป่ะแต่ทีนี้เหมือนกับว่าผมไม่แน่ใจนะปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งตอนนี้เขากลายไปเปิดแบบเหมือนเป็นแบบเป็นตึกแถวอะไรเงี้ยทีนี้ผมดูแล้วค่อนข้าง
อืม เดี๋ยวร้านไหนเนี่ยยังไม่ได้บอกเลย
ร้านนั่นไงร้านหน่องอ่ะพี่หน่องอ่ะ
อ๋อ
หน่องซอย2
อ๋ออ๋อร้านพี่หน่องที่อยู่นครนายกเหรอ
นั่นมันโหน่งแหละนั่นมันโหน่งไม่ใช่อันนั้นเขาขายบะหมี่อันนี้ไม่ได้ขายบะหมี่นะ
มีโหนง อ๋อ พี่โหน่งสวัสดีครับ คล้ายๆกัน
อันนี้พี่หน่องไงพี่หน่องอ่ะจำได้ป่ะพี่หน่องอ่ะ
กางเกงขาสั้น
ขายาวชอบใส่กางเกงยีนไอ้ที่ชอบจำผิด
เอา งั้นจำได้แล้วใส่รองเท้าแตะขาย
ไม่เขาชอบใส่ผ้าใบ
ผ้าใบเหรอ
เขาใส่ Converse โอ้ไอ้นี่ไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โห ใส่ Converse แล้วเข้าไปเตะหน้า
โอเคทีนี้เราเห็นแล้วน่ากินมากเห็นบอกว่าปูเปอร์นี่ดูชิ้นใหญ่คือดูทุกอย่างมันใหญ่มากทีนี้ผมก็เลยคุยกับศิลป์ว่าเฮ้ยเราขับไปกินที่ร้านกันดีกว่าแต่ผมเห็นนะต่อคิวกันเยอะแยะมากมายแล้วเลยมานั่งคำนวณไปเฮ้ยร้านเขาค่าน้ำมันค่าทางด่วนจากดอนเมืองไปอ่ะถ้าผมไปทางเนี้ยผมขึ้น3ต่อหมายถึงว่าไป2ต่อกลับต่อเดียวนะค่าทางด่วนเบ็ดเสร็จค่าทางด่วนอ่ะ100กว่าบาทค่าน้ำมันอีกประมาณ100กว่าบาทสรุปรวมประมาณ200กว่าบาทแล้วค่าเสียเวลาอีกที่เราต้องเดินทางก็รวมเป็น300กว่าบาทผมก็เลยนั่งคิดดูเอ้ยเหี้ย300กว่าบาทเลยเหรอวะไปลองกดแอปไอ้โรบินฮูดดูปรากฏว่าค่าส่งประมาณ200อันนี้ไม่ได้ tie-in นะค่าส่งประมาณ200กว่าบาทผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ย
เนี่ยดูจอเนี่ย
ดี ไม่ต้องเสียเวลาด้วยนะครับเอาจริงๆนะค่าส่งแม่งดูแพงมากนะแต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราต้องเดินทางไปกลับอะเฮ้ยที่จริงแม่งอาจจะไม่แพงก็ได้นะทุกคนทุกคนลองดูนะก็โอเคเดี๋ยวเตรียมไปดูกันผมสั่งไปประมาณเกือบชั่วโมงอ้าว น่าจะเป็นนี่นะ
อะไรอะ
เบอร์แปลกๆเบอร์แปลกๆโอเคเดี๋ยวลองฮัลโหลครับ
อืม
โอเคน่าจะได้แล้วน่าจะได้ลงไปเอาข้างล่างกันดีกว่าปะ คนเยอะไหมครับพี่ที่ร้าน
อ่าตอนช่วงบ่ายไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
ก็รอ20กว่านาทีอะครับ
20 กว่านาที อันนี้คือร้านนี้พี่เคยรับออเดอร์ไหมครับ
ประจำครับ
อ๋อประจำร้านนี้แสดงว่าออเดอร์เยอะมาก
เยอะครับอาหารอร่อย
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
อันนี้ ค่าส่งเท่าไหร่นะ200กว่าใช่ไหม
200กว่าบาท
ไกลไหมครับพี่
20กว่ากิโลครับ24
24 กิโลปกติพี่เคยมาส่งไกลขนาดนี้ไหม
24 กิโล
ก็มีนะครับ
แสดงว่าร้านนี้เขาสั่งกันไกลด้วย
ค่าส่ง200กว่าบาทแต่เอาจริงๆนะคือถ้าเกิดว่าเราขับรถยนต์ไปใช่ป่ะเราต้องขึ้นทางด่วนอะ ผมว่าค่าทางด่วนกับค่าน้ำมันอะ อันนี้ค่าส่งเท่าไหร่จำได้ป่ะสิ
200 กว่าบาทเนี่ยตามรูปที่ขึ้นให้แต่ตรงเนี้ยเห็นไหม
200 จำไม่ได้นะ200กว่าบาทอะแต่คือถ้าเทียบกับค่ารถที่เราต้องไปซื้อค่าเสียเวลาค่าน้ำมันค่าทางด่วนผมว่านะสั่งงี้มันก็คุ้มดีเหมือนกันนะไอแอปต่างๆก็ไม่ได้ tie-in ให้ผมนะโอเคเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนไปลองกินกันดีกว่าไป let's go โอเคทุกคนตอนนี้มาละ นี่ขึ้นมาเรียบร้อย โอเคป่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันดูแต่ละอย่างดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง นี่เขาซ้อนถุงเลยนะ น่าตื่นเต้นมาก
โอ้โหร้านนี้ซ้อนถุงด้วยเนี่ย
ร้านนี้ซ้อนถุงอ่ะ
มันก็
โอ้โหแต่บินเป็นบินนี่นะ เป็นบินนี่ไม่ได้เป็นเครื่อง
บินกระดาษ
POS นะเป็นบินกระดาษ
อันนี้เราสั่งร้านเขาจริงนะครับ มีคนบอกคลิปร้านเจ๊แดง
ไม่
ผมสั่งจริง
ผมสั่งร้านเจ๊แดงจริงอ่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูอีกทีนึงอ่ะเห็นไหม
เอออันนั้นของร้านเจ๊แดงนะ
แต่ผมไม่รู้ว่าไม่มันเจ๊แดงเดียวกันแน่ๆผมว่าเจ๊แดงเดียวกันแน่ๆแต่เป็นสาขาอะไรว่าสินสามย่านป่ะ
สามย่าน
แต่ของพี่เบียร์น่าจะเป็นของสยามตัวนี้ผมไม่รู้นะแต่คือผมชอบพี่เบียร์ผมรักพี่เบียร์มากผมอยากอุดหนุนแต่ผมไม่รู้ผมเห็นเจ๊แดงสามย่านเนี่ยผมก็เลยกดสั่งมาเรื่องกล่องเรื่องบิลอะไรอันนี้เราไม่รู้นะอันนี้เหมือนกันอันนี้เป็นบิลเงินสดนี่ไม่มีราคาบอกเลยนะไม่เห็นราคาบอกเลยนะโอเคป่ะทุกคน
สยามหรือเปล่า
รอแกะกันก่อนดีกว่า โอ้โหสิน
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยอู้
อลังการเหรอ
น้ำมันเต็มเลย
โอ้โห
หยอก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 อันนี้เป็นไข่เจียวอันนี้เป็นน่าจะเป็นยำนะอันนี้โอ้ยแต่ร้อนนะทุกคนคือ เจ๊เขาน่าจะผัดใหม่เขาชื่อร้านเลยนะ
ไม่อากาศแม่งร้อนจริงตอนเนี้ย
อ๋ออากาศร้อนอ๋อคือที่จริงอ่ะมันทำเย็นแต่ว่าเจ๊เขาเอาแช่ฟรีซไปเลยแล้วก็พอรู้ว่ามันส่งไกลใช่ไหม
น่าจะยังร้อนอยู่ แค่ฟีด อืม
ใส่ไว้ในถุงนี่แหละแล้วคนขับกดจะขับมาไอ้เหี้ย
เออ ร้อนพอดี
ร้อนเฉย นะถือว่าประหยัดไฟ
ตามอากาศเลยตอนเนี้ยประหยัดแก๊ส
<laughs> หยอกหยอกเล่นนะหยอกเล่นนะโอเค
ร้านอาหารช่วงนี้
อันนี้ก็เป็นโอ้ยมีน้ำจิ้มด้วย
เฮ้ยมันมีทุกร้านอะ
<laughs> เรามีทุกร้านอ่ะ
อันนี้มีทุกร้านมันทั่วไป
อันนี้มีทุกร้าน เราตื่นเต้นไง
เฮ้ยแกะเลยอยากกินแล้วไปแกะเลยแกะเลย
ค่าส่ง200กว่าบาทถ้าเทียบกับค่าน้ำมันก็โอเคนะเฮ้ยแต่เดี๋ยวมีอยู่ร้านหนึ่ง
ร้านไหน
ร้านนี้เด็ดมาก
ร้านอะไรวะ
คือมี Delivery ทุกที่เหมือนกัน
ทุกแอปเลยเหรอ
ทุกแอปเลย
บ้ามันจะมีด้วยเหรอร้านอย่างนั้นอะ
มีดิวะ
ร้านอะไรวะ
Brother Chicken นะครับผมใครอยากกินไก่ทอดอร่อยก็สามารถสั่งได้นะครับ
โอ้
<laughs> ตลกว่ะนะก็มี Delivery ทุกที่ถ้าใครอยู่ไกลก็สามารถสั่งโรบินฮูดแบบผมก็ได้นะ Brother Chicken มีส่วนลดอีก 20% แอปอื่นก็มี 20 30 อุ้ยมีส่วนลดเยอะแยะมากมายใครที่อยากกินไก่ทอดอร่อยอร่อยที่แบบว่า มันเป็นสไตล์เราอะยังไงลองสั่งไปทานดูใครที่สั่งบ่อยๆก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากป่ะลองดูกันดีกว่าอันนี้เป็นอะไรนะสิน
อันนี้คือปลาหมึกผัดไข่เค็ม
อันนี้ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
อ่า
โอเคอ่ะเดี๋ยวเปิดทีละอย่างแล้วกันนะคือผมว่ามันดีอย่างหนึ่งนะทุกคนตรงที่แบบพอ Delivery มันได้ใช่ไหมข้อดีของเราคือเราไม่ต้องออกไปข้างนอกไงคือช่วงนี้โควิดบางทีก็แบบในกรุงเทพเราคนมันเยอะเนาะเราก็เลยแบบ ถือว่า save ตัวเองไปอีกขั้นเนาะ
อันนี้อะไรอะยำอะไรนะ
ยำหมูอ่ะใช่ปะ
อ๋อยำหมูเด้งปะ
ยำหมูเด้งยำหมูเด้ง
อืม
โอ้แต่กล่องเขาก็ถือว่าแน่นดีนะ
แน่นแน่นเลย
แน่นเลยแกะยากอยู่
ไม่กลิ่นหอมวะ
หอมนะ
หอมเลย
คือแกะออกมากลิ่นหอมนะ
หอมดีเลยครับ
หอมดีมากทุกคน
เออ
หอมดี
นี่อันนี้อะไรไข่เจียวปู
นี่ อันนี้ไข่เจียวปูอ่ะโอเคทุกคนนี่ตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยทำไมยำแม่งไม่เป็นยำอ๋อไอ้เหี้ยลืมใส่น้ำยำ อ่ะจัดไป คือว่าอยู่ทำไมกินแล้วแม่งดูไม่เหมือนยำเลยวะอ๋อกูก็ลืมใส่น้ำยำเนาะเขาก็มีน้ำยำให้ นี่ ในที่สุดเราก็ได้มาแล้ว น้ำยำน่าจะเจ้มจน
น่ากินมากเลย
น่ากินนะเฮ้ยแต่หมูเด้งเขาอะรู้สึกว่าอาจจะไม่ใส่แป้งหรือเบกกิ้งพาวเดอร์เลยนะมันไม่ได้นุ่มขนาดนั้นนะแต่มันเนื้อหมูแน่นๆ
หมูเพียวเหรอ อืม
ทุกคนนะลองชิมดู สามยำมันก็ดีนะ จะออกไปทางเปรี้ยวเค็มไม่ค่อยหวานแต่ไม่ใช่เปรี้ยวโดดเค็มโดดนะพอดี
อืม
ต่อมาอันนี้เป็น ปลาหมึกผัดผงกะหรี่
ไข่เค็มไข่เค็มไม่ใช่ไม่ใช่
ปลาหมึกเหรอปลาหมึกไข่เค็ม
ไข่เค็มไข่เค็ม
ลืมไปนี่ทุกคนเห็นป่ะโหแม่งโคตรน่ากิน มาลองชิมกันดีกว่า โอ้ยกลิ่นไข่เค็มขึ้นเลยนะลองชิมดูเป็นยังไง
เขาใช้ของไชยาหรือเปล่า
คือตัวปลาหมึกเนี่ยผมบอกเลยสดมาก ตัวหมึกสดมากชิ้นใหญ่มากแล้วก็พอเวลากัดไปแล้วมันเด้งมากแต่ตัว ซอสไข่เค็มกับปลาหมึกผมว่าก็ถือว่าเข้ากันดีนะคือไม่ได้เข้มข้นไปไม่ได้อ่อนไปผมว่าตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะมันถือว่าเข้ากันค่อนข้างดีนี่น่าจะเป็น signature นะตรงนี้สำหรับ เรียกว่าอะไรวะอันนี้
ปลาหมึกผัดไข่เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงหลง
ไม่ใช่ ไอไข่เจียวไข่เจียวปู
เดี๋ยวพูดเหมือนกันปลาหมึก ไข่เจียวปู
เออ
ลองดูทุกคนนี่ ลองผ่ามันหน่อยไหม นี่มากล้องมาดูใกล้ๆทุกคนดูดิเห็นปะผมจะลองผ่าตรงนี้ออกนิดนึงนะ ลองแหวกข้างในดูเพิ่มเห็นไหม เฮ้ยคือปูมันเยอะเว้ยทุกคน เห็นปะ คือแหวกไป เราเหมือนกับเราจะเจอปูทุกอนูเลยอะ เนี่ยเห็นปะ ผมลองเนี่ยสุ่มเพิ่มตรงนี้นี่เราจะสุ่มดูเพิ่มเห็นไหมทุกคน มันปูค่อนข้างเยอะนะ
เขาไม่ใช่ท็อปปิ้งปูนะ
ไม่ใช่ท็อปปิ้งปูเนี่ยเห็นปะเนี่ยผมพยายามแหวกให้เห็นนะ
ปูแน่นนะปูแน่นนะ
เนี่ยแน่นนะ อ่ะเอาตรงนี้เลยแล้วกันมา
อ่ะ จัดไป จัดไป
ไข่เจียวปู มันก็ต้องอย่างนี้ดิวะ จัดไป
อร่อย
ร้อนเลยอันเนี้ย
โอ้โห ยังร้อนอยู่เหรอ
ร้อนนะแต่ที่ไข่เจียวปูก็ ถือว่าโอเคอยู่นะ คืออารมณ์เหมือนคุณกินปูอ่ะ เหมือนไข่เจียวแม่งเป็นแค่แบบ เป็นสิ่งที่จะทำให้ปูมาอยู่ในเนี้ยกันนึกออกปะ
เออเออเออ
เหมือนเป็นสิ่งที่แบบรวบรวมให้ปูมันมาอยู่ด้วยกันในคำเดียวอ่ะ
อืม
นึกออกปะเพราะไข่
นึกออกแล้ว
เอาตรงๆนะ <coughs> ไข่ก็คือไข่อะทุกคน ไข่มันรสชาติยังไงมันก็รสชาติอย่างนั้นอะสรุปวันนี้นะร้านเจ๊หน่องริมคลองที่เราสั่งมาเนี่ยไม่ผิดหวัง ทุกเมนูนี่ถือว่ารสชาติค่อนข้างไปในทางที่ดีเลย
อืม
แล้วก็ราคาผมว่าตัวเนี้ย580สำหรับผมมันก็สูงไปนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นปูถูกไหมทุกคนปูมันก็จะต้นทุนค่อนข้างสูงอยู่แล้วถูกป่ะ
ถูกถูกถูก
บางทีเราสั่งไข่เจียวไอ้ข้าวผัดปูอย่างเงี้ยอ่ะแกดูดิข้าวผัดปูมันได้ปูกี่ชิ้น
เออ โอ้โห ข้าวผัดไข่ท็อปปิ้งปู
ข้าวผัดไข่ท็อปปิ้งปู 3-4 ชิ้นอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยผมก็เข้าใจว่าราคาสูงเพราะว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีปูด้วยแต่เราพูดถึงความแพงของมันอ่ะก็ถือว่าราคามันสูงเนาะแต่ว่าความคุ้มค่าของมันก็แล้วแต่ใครจะคิดเนาะแต่ปูค่อนข้างเยอะอันนี้เท่าไหร่นะ
200กว่าบาท
200กว่าบาท
230หรือ80ไม่แหละจำไม่ได้ละ
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะถ้าเทียบกับไปกินน้ำร้านอาหารปริมาณหมูที่ให้ก็ถือว่าตามราคาอยู่ตัวนี้ก็200-300ก็เทียบกับเวลาเราไปกินเท่าไหร่วะ200กว่าบาทหรือ300กว่าบาทเนี่ยผมจำไม่ได้ละคือเวลาเราไปกินภัตตาคารหรือไปกินร้านอาหารอย่างเงี้ยสวนอาหารก็ราคาอาจจะอยู่ประมาณนี้แหละก็โดยรวมนะถือว่าราคาก็ไม่ได้แพงเวอร์เทียบกับปริมาณที่เขาให้ท
ใช่แล้วปลาหมึกนี่ชิ้นใหญ่มาก
ี่ค่อนข้างจะเยอะ หมึกชิ้นใหญ่
ปูสดด้วยนะครับ
สดเด้งเลยคืออาหารทะเลผมว่าเจ้านี้คือ เขาน่าจะ confirm เลยว่าแม่งสดจริงนะกินแล้วแบบว่าหูแม่งขึ้นเลยนักเลงเลยสดจริงว่ะก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งคลิปหน้าอยากให้ลองร้านไหนในกรุงเทพผมไม่มีเวลาออกไปตอนนี้ผมค่อนข้างยุ่งมากอาจจะสั่ง Delivery มากินแล้วเดี๋ยวมาลองรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันว่าเฮ้ยมันอร่อยจริงไหมช่วงนี้อาจจะคลิปน้อยหน่อยขออภัยด้วยเดี๋ยวจะมีช่วงที่คลิปเยอะเยอะจนทุกคนต้องแบบว่า
มันเยอะไปไหนอะ
เยอะไปไหนอ่ะเรามีเซอร์ไพรส์แต่ช่วงนี้เราขออุบไว้ก่อนสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยฝากติดตามมันต่อไปใครคิดถึงเทพปังบ้างเราก็คิดถึงนะแต่ว่า มีโอกาสอาจจะได้กลับมาเจอกันอีกนะสำหรับคลิปนี้ขอไว้เท่านี้คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์บอกสอนคลิปนี้ไว้นะบ๊ายบายสวัสดีครับวู้ฮู้